ไม่ได้เพราะสำคัญผิดนี่ตรงนี้มันเป็นความสำคัญที่ไม่ถูกต้องความเข้าใจที่ไม่ถูก เพราะงั้นคุณถ้าคุณจะดูแต่นามมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณ
ค่ะ
ค่ะมันก็ถูกหลอกไปเรื่อยๆมันก็ไม่เห็นจริงเนี่ยเพราะมัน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 ไม่มีไม่มีแสดงอ่ะ
ค่ะ
นามเป็นทุกข์อ่ะเขาเป็นอยู่แต่เราไม่สามารถเพราะเราไม่มีปัญญา ทุกข์ของนามเนี่ยไม่มีทุกขเวทนาแต่ทุกข์ของรูปเนี่ยมีทุกขเวทนา
ค่ะ
ที่การที่ว่าเราดูรูปก่อนแต่ได้เห็นทุกขเวทนาเนี่ยจะทำให้กิเลสเนี่ยอ่อนกำลังลง
ค่ะ
อ่อนกำลังลงเพราะว่ามันทำให้เขาเชี่ยวน้อย แต่ถ้าเราดูนามเขาก็วิ่งไปไม่มาของเขาเรื่อยๆ ใช่ไหมเพราะเขาไม่เห็นทุกข์อ่ะแต่ทุกข์ที่ยาบทนี่มันมีอยู่เป็นประจำเมื่อเรากำหนดรู้ทุกข์อยู่ก็ชื่อว่าละตัณหาได้ ชื่อว่ากำลังทำนิโรธให้แจ้งชื่อว่ากำลังเจริญมรรคด้วย ใช่ไหมฮะอันนี้ถ้าอย่างแบบคุณนี่คุณจะเอายังไงอ่ะเอาแบบแบบแบบที่เคยงั้นเหรอ มันก็เคยอย่างนี้คุณนั่งดูจิตนะดูเป็นพักๆก็ได้ ฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องหลีกเล่นเข้ากรรมฐานหรอกเพราะมันมันวิ่งของมันตลอดมันไม่เคยหยุดเลย นอกจากว่าเราจะรู้ไม่ทันเขา ฮะไม่เห็นไม่เห็นไอ้ความวิ่งไปวิ่งมา
ไม่ไม่มีหยุดเลยแบบว่า เอ๊ะ ทำไมต้องปรุงแต่งอยู่ตลอด
ก็คุณแม่เขาอยู่กับปัจจุบันรูปซะบ้างนี่
ค่ะ
ปัจจุบันนามมันยากคุณมันเร็วอ่ะ ไม่ทันหรอกถ้าปัจจุบันรูปนี้ยังยังชั่วหน่อย
ค่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะมีอยู่เสมอ เอาปัจจุบันรูปนั่งรูปนอนรูปยืนดีกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ฮะจำเป็นยังไงจึงต้องนั่งจำเป็นยังไงจึงต้องนอนต้องยืนต้องเดิน แล้วก็เราจะตื่นนอนมาเราจึงต้องล้างหน้าแปรงฟันถ้าเราไปดูนามเวลาล้างหน้าแปรงฟันเราก็ล้างไปไอ้น้ำนี่มันก็วิ่งของมันไปก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้
ค่ะ
ทุกข์ก็ไม่ปรากฏใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะไอ้ทุกข์ของนามมันก็เป็นทุกขลักษณะมันไม่เป็นทุกขเวทนา ทุกขลักษณะไม่มีปัญญาคมกล้าก็มองไม่เห็น
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณจะเอายังไงอ่ะ แล้วแต่คุณ
เดี๋ยวต้องไปฝึกใหม่
คงอยู่กับบ้านก็คงปฏิบัติดูจิตมาตลอดมั้ง
ค่ะ
อ๋อ
เป็นส่วนมากก็รู้รูปบ้าง
เคย
แต่ว่า <coughs> ส่วนมากเวลานอนอะไรเนี่ย
เคยแล้ว
ก็จะไปรู้ลึกๆ รู้ รู้ รู้นาม <coughs> รู้นามที่ปรุงแต่งอะไร
อ่าก็สนุกดีเพราะเรื่องมันเยอะ
ค่ะ
เขาก็คิดไปเรื่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนอกจาก
ครับสวัสดีอาจารย์ครับ
ค่ะดี ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เอ
ก็ ครั้งที่สอง
เป็นไงคะดูจิตหรือเปล่า
ก็มีบ้าง
มีบ้างแล้วดูอะไรเป็นหลักฮะ
มีปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ อย่างที่เคยบอกอาจารย์ว่ามันฟุ้งใช่ไหมฮะ
ตรงไหนฮะ ฟุ้ง
นี่กลางวันไม่ฟุ้งมาก
ฟุ้งไม่ดีเหรอฮะจะได้ดูจิตไง
ไป ไม่ไม่ไม่ฮะ ฟุ้งไม่ใช่ฟุ้งไม่ดี คือไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้รู้สึกว่าฟุ้งดีหรือฟุ้งไม่ดี
เหรอ อ๋อ
รู้ว่ามันฟุ้ง เปรียบเทียบกับกลางคืน
แล้วเวลาฟุ้งแล้วแล้วทำไงฮะเวลาฟุ้งแล้วรู้ว่าว่าฟุ้งแล้วทำยังไง
เวลาฟุ้งก็ตามรู้มาตามรู้ที่หลังว่าอ๋อนี่มันฟุ้งไปแล้ว
ตามรู้ฟุ้งไงเหรอ
ครับคือคือคือมันฟุ้งไปแล้วมันคิดไปแล้วเราก็นึกขึ้นได้อ๋อ
แล้วเราไปตามดูเรื่องที่ฟุ้งใช่ไหม
นี่ฟุ้ง ไม่ไม่ได้ตามดูเรื่อง
แล้วรู้
คือเวลาเวลามันดูเรื่องมันดูไปมันดูไปกับพร้อมกับมันแล้วตอนที่ไม่มีสติอ่ะ <laughs> มันไปกับมันแล้วแต่
ไปเพราะ อ๋อ จนกว่าเขาจะจบเรื่อง
บางทีก็ไม่จบ
เหรอ
บางทีก็นึกขึ้นมาได้อ้าว
ไม่จบแล้วไปไหนซะล่ะ ทำไมไม่ดูให้จบล่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่จบแล้วไปไหนล่ะ
ก็ ก็ก็รู้สึกว่าไม่จบก็มาดูอ้าวนี่ฟุ้งมันรู้สึกตัวว่าฟุ้งอ้าวมานี่คิด
อ่า ฮะ
ฟุ้งคิดไปนู่นคิดไปนี่
ฮะ
ครับแต่ที่ที่กลางคืนเนี่ยจะเป็นมากกว่ากลางวัน
กลางคืน
เนื่องจากว่า เวลานอนเนี่ย รู้สึกดูรูปนอนไม่ถนัด รู้สึกการดูรูปนอนจะเป็นปัญหา
ดูรูปนอนทำไมฮะ
แต่กลางวันเนี่ยเวลาที่ไม่ฟุ้งเนี่ยเพราะว่าเรามันดูรูปนั่งเรามาใส่ใจรูปนั่งซะ
อ๋อและและกลางคืนใส่ใจรูปนอน
กลางคืนใส่ใจรูปนอนแต่ใส่ใจได้ไม่ไม่ดี
ทำไมฮะเป็นไง
ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะมันเงียบแล้วมันมืดด้วยหรือเปล่า มันมืด
อ๋อ มันมืดอ๋อ
แม้กระทั่งลืมตามันก็จะฟุ้ง
มันมืดมองไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ฮะมืดมองไม่เห็น
มืดมืดมองไม่เห็นรูปนอนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคือความรู้สึกในรูปนอนเนี่ย มันรู้สึกได้ประเดี๋ยวประดาว รู้สึกว่าเนี่ยท่าทางนอนของเราเนี่ยด้วยประเดี๋ยวประดาวมันจะฟุ้งมันมันจะพาฟุ้งไป
มันมันไม่ยอมอยู่กับรูปนอน
อ่าจิตจิตมันจะฟุ้งของมันไปมันไม่อยู่แล้ว
แล้วไงดูจิตฮะ
ก็
<laughs>
ก็ก็ก็บางทีเนี่ยฮะมันมันมันจะไปมันจะเหมือนโดนลากไป
อะไรฮะ เอ่อ
โดนลากไปลากไปไกลๆแล้วก็กลับมาดู
แล้วไม่กลับมาดูรูปนอนละฮะ อ๋อ
แต่บางทีมันก็เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อฮะฮะ
แล้วก็ไปออกทางฝันไป
อ๋อ
ก็ฝันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย
เหรอเป็นธรรมดาก็ไม่ได้คุยก็ก็ฝัน
ครับเขาไม่ได้คุยไม่ได้ฟัง
กลาง กลางวันก็ไม่ได้คุยกับใครเนี่ย กลางคืนก็ก็ฝัน
ก็จะมี แล้วก็จะมีอีกว่า เวลา ประเด็นปัญหาก็คือว่า ตรงที่กำหนดรู้ทุกเนี่ยคือ แค่ไหนถึง
ทุกอะไรล่ะ ทุกอะไรที่ดูที่รู้
ทุก ทุกที่รูปเนี่ยนะครับ
รูปรูปอะไรฮะ
ทุกที่รูปนั่งเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เวลามันเกิดทุกที่รูปนั่งเนี่ย
ฮะ
ปปัญหามันอยู่ที่ว่า เรา เรารู้สึกว่าแค่ไหนถึงจะเรียกว่าทุกข์
อ๋อ
มันมันรู้สึกมันมีความ รุนแรงของคำว่าทุกข์ บางทีเรารู้สึกทุกข์เล็กๆน้อยๆถามว่าทนได้ไหมทนได้ถ้าเรา
ทุกข์ก็ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราจะบอกว่าทุกข์นี่คือสิ่งที่มันทนไม่ได้มันบีบคั้น
ทุกข์เขาเรียกทนยาก
ฮะ
ทุกข์ก็ทนยาก
แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทุกข์เพราะว่ามันยังทนได้
เพราะทุกข์นี้เป็นทุกข์ ฮะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็จัดแจง คือ
จะแจ้ง
คืออย่างนั่งเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ทุกข์ถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนหรอก
ฮะ
แต่เรารู้สึกว่าอืม มันมันลังเลอยู่ว่าเอ๊ะต้องเปลี่ยนดีไหม
จะเปลี่ยนดีแล้วไม่เปลี่ยนดีอ๋อ
<laughs> จะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดี
อ๋อ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เดินเปลี่ยนก็ก็แต่ก็กำหนด
ได้ตอนที่คิดจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีนั่นเอายังไงล่ะถึงจะเปลี่ยน
ตอนที่คิดจะเปลี่ยนนั่นจะชะงักไว้ก่อนพอรู้รู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกจะมีความอยากเข้าไปเจือแล้ว
อ๋อเหรอแล้วต้องเปลี่ยนหรือเปล่า
รู้สึกว่าเราจะอยากเปลี่ยนมากกว่ามันจะ
แล้วต้องเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ ต้องเปลี่ยนไหม
คือมันมันมันเลือกยากมากระหว่างจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
แล้วตกลงต้องเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ
เราพอเรารู้สึกว่า เราต้องต้องรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะต้องเปลี่ยน ก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นความอยากนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน
อ๋อยังไม่เปลี่ยน
อ่ายังไม่เปลี่ยนซะทีเดียวรู้สึกตัวก่อนว่าเนี่ยเริ่มรู้สึกจะจะมันมันทุกข์แต่มัน
ทุกข์มันมาก
มันลังเลมันมีความรู้สึกความลังเลอยู่ด้วยปนอยู่
ทุกข์ ทุกข์มากขึ้นไหม นั่งนานครับนั่งนานครับทุกข์มากขึ้นไหม
คือเนื่องจากว่ามันก็ มันก็เวทนามันมีเวทนาแต่ถามว่าทนได้ไหมทนเวทนาได้นี่กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องสมาธิเข้าไปข่ม
ทนเนี่ยมันไม่ถูก แต่ไม่ทนน่ะขณะนั้นน่ะยังพอนั่งได้หรือว่ามันจำเป็นจริงๆแล้ว
นั่งได้ครับ มันนั่งได้
ฮะ
มันก็ยังนั่งได้ของมันเท้ามันก็ชาของมันนะนะ
อ๋อชานี่ก็แสดงว่านานแล้วสิ
อ่านานครับ
นานแล้วก็ควรจะเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ชา ก็ก็ยังไม่คือคือเริ่มพอมีเพราะที่ว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันมีความสงสัยขึ้นมาแทรก
อ๋อเลยยังไม่เปลี่ยน
ครับแทรกสงสัยว่า
สงสัยว่า ควรจะเปลี่ยน
เอ๊ะเราจะโดนกิเลสหลอกนะ
อ๋อ
คือใจใจอยากจะเปลี่ยนอะใจมันอยากจะเปลี่ยน คือจริงๆเราพิจารณาความเคยชินของเราในถ้าเราไม่มาไม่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 มาฝึกไม่มาหัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็คงลุกพรวดนั่งพรวดอะไรไปตามเรื่องแต่นี่
อืม แต่ความที่มันเมื่อยนะ
แต่นี่เนื่องจากว่าเราเราจะพยายาม คือเราพยายามกำหนดพยายามใส่ใจกับมัน
อืม
แล้วก็สำรวมกับมัน
อ๋อ
พอมันสงสัยเราก็ต้องให้แน่ใจว่ามันทุกข์นะ
อืม
เพื่อจะให้เห็นชัดๆมันก็มีความอยากอีกแล้วว่าอยากให้เห็นชัดว่า
อ๋อ อยากเหมือนกันอยากให้เห็นชัดด้วย
อ่า อยากอยากเห็นชัดๆว่าอ๋อนี่มันทุกข์นะ
อ่า แต่อยากเปลี่ยนก็อยากเหมือนกัน
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็น
ไอ้ไอ้อยากไอ้อยากเปลี่ยนกับอยากเห็นให้ชัดเนี่ยมันเป็นกิเลสหรือเปล่า
เป็นกิเลส
เป็นกิเลส
ครับ
ทำไมไม่เห็นกิเลสเห็นกิเลสไหม
เห็นครับเห็น
เห็น
เห็นพอเห็นได้สติก็ก็ก็มาอยู่ที่ท่าใหม่
อ๋อเหรอฮะ
ฮะมาอยู่ที่ท่าใหม่
อ๋อ
แล้วก็มันก็มันก็จะกลับไปอีกแล้วว่าอ้าวแล้วทุกข์ นี่มัน <laughs> นี่ทุกข์มันเกิด ก็
ฮะ
ก็เดินทีนี้เอาสรุปว่าพอพอเปลี่ยนแล้วก็กำหนดก่อนเปลี่ยนนี่รู้ว่า
ฮะ
นี่เราเราเปลี่ยนรูปมันก็จะมีภาค มีมีบทพากย์ในใจ
อ๋อ
<laughs> ว่าอ๋อนี่เราทุกข์นะเราจะ
ใจภาคไปด้วย
อ่ะใจพากย์ครับ
อ๋อ
พากย์ว่าเออ
และที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนเพราะอะไร
นี่กำลังจะเปลี่ยนทำแต่ก็ทำความรู้สึกนะฮะในในสิ่งที่เราพากย์เราก็รู้สึกว่านี่นะ ไอ้เท้าเรามันไหวไหวลุกขึ้นมายืน
อ่า
ยืนสักพักแล้วก็ก้าวก้าว
อ๋อ ไอ้ที่ลุกขึ้นมายืนนี่เพราะอะไรฮะ
เพราะมันเมื่อย
อ๋อมันเมื่อยเหรอฮะอ๋อ
ครับมันทุกข์อ่ะมันเมื่อย
ยังก้าวไม่ออก
ก้าวไม่ออกเพราะมันชามันเหน็บ
<laughs> มันชา
มันเหน็บก็ทุกข์ก็นั่นก็จับเนี่ยนี่ก็รู้ทุกข์แล้ว
แหมนั่ง นั่งนั่งนั่งซะชาไปเลย
ฮะ
อ่า
เวทนารู้เลยว่านี่นี่เวทนามัน
อืม
รูปมันมีเวทนาทุกข์ที่ว่ามันปวดเมื่อยมันชา
อ่า อ่า
สักพักแล้วก็ก้าวเดินไป
อ่า
ทีนี้เอาใหม่
อ๋อ
มาตอนที่เดิน
อ่า
สงสัยว่าเอ๊ะเดินเท่าไหร่ก็ไม่เมื่อยสักที
อ๋อเดินไม่เมื่อยก็มี
ครับเดินมันไม่เมื่อย
อ๋อตอน
นี่จะทำยังไงคือ
อ่า
คือถ้าเราจะเปลี่ยนแสดงว่าเราอยากเปลี่ยนในใจคิดอย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อคิดเอาเอง
ถ้าเราเปลี่ยนเราคิดว่าใจอยากเปลี่ยนอยากนั่งอ่ะคือมีความคือเดินนานแล้วรู้สึกว่าเบื่อ
อืม
เบื่อเดินแล้วจะนั่งอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้ทุกข์อ่ะ
เดินเดินไม่อ๋อไม่ทุกข์ไม่เมื่อย
มันไม่ทุกข์มันจะนั่ง
ไม่เมื่อยใช่ไหม
มันมันเมื่อยแต่ถามว่าทนได้ไหมมันก็มันนิดหน่อย
อ๋อมันเมื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่เมื่อย
มันไม่ถึง ไม่ถึงกับบีบคั้นว่าถ้าไม่
แต่ว่ายัง ยังไม่
คือความจำเป็นนะครับอาจารย์
อ๋อ
คือถามว่าถ้าถามจริงๆตรงๆว่าจำเป็นไหมจะต้องนั่งอ่ะ
อ๋อ
ยังตอบว่ายังไม่จำเป็นถึงที่สุด
อ๋อต้องยังทนได้
มันยังทนได้
แล้วก็ทนเอา
มันก็ก็ทนเอา
ทนเอา
คือคือ
ทนเนี่ยมันถูกมันผิดเดี๋ยวก่อนอาจารย์ทนมันถูกมันผิด
ก็เนี่ยสงสัยอยู่ก็จะเรียนถามอาจารย์นะครับ
นั่นนะสิ ทนมันก็เป็นอัตตาเหมือนกันนี่
ใช่
เป็นอัตตาเป็นกิเลสเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่เราจะต้องทนดูให้เห็นทุกข์มากๆใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยแต่ว่าทุกข์ขนาดไหนล่ะที่ควรจะเปลี่ยนตรงนี้อ่ะ
ครับ
อาจารย์เอเราสังเกตดิคือสมควรจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะแต่ไม่ใช่ทนทนจนชาเนี่ยมันเกินพอดีด้วยแล้วก็มันเป็นกิเลสเหมือนกัน
ครับ
เพราะเราสามารถที่เราจะทนได้และเป็นปัจจัยแก่กิเลสเกิดต่อๆไปอีกก็ได้ด้วย
ครับ
เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องทนนะฮะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเนี่ยขนาดไหนที่มันควรจะเปลี่ยนเนี่ย ตรงนี้ละฮะสำคัญมากเลย
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะเป็นถึงว่าเป็นความยาก
ค่ะ แต่ทนเอาก็ผิดค่ะ
อาจารย์เคยบอกมันไม่ยากอะไรเลยเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันแค่มาดู
อ่า อ๋อ
<laughs> มันแค่มาดูมารู้เขามันไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นตอนนี้มันยากตรงนี้แหละตอนที่
อ่า ค่ะ ค่ะมันมันยาก
ที่ว่า แค่ไหนที่เราจะเปลี่ยน
ตรง อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นความยาก
ค่ะ ก็เอาพอสมควรว่าอันนี้จำเป็นแล้วเพราะว่ามันปวดจริงๆแล้วอ่ะก็แค่นี้แหละแก้ตรงที่มันปวดจริงๆนะ
ครับ
เพราะใส่ใจดูอยู่อ่ะใช่ไหมฮะแล้วเราก็สำรวมในการเปลี่ยน
ทีนี้เรา
ไม่ต้องทนจนชาหรอก
ครับ
ทนทนนานแล้วมันก็ชาลุกขึ้นมาแล้วก็ก้าวขาไม่ออก
ครับก็จะไปปรับเปลี่ยนตรงนี้
ค่ะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ
สังเกตเอาเองอาจารย์สังเกตเอาเอง
ครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปกติจะสงสัยในการปฏิบัติตลอด
เรื่องอะไรนะฮะที่สงสัยก็ถามซะเลย
ก็อย่างนี้สงสัยก็แก้สงสัยไปแล้วที่อาจารย์บอกว่าอย่าไปทนจน
ค่ะ
จนมันรู้สึกว่ามันมันเกินไป
ค่ะ
มันเกินพอดีนะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าอริยบท มันมันมันอย่างสมมุติเรานั่งนี่นะครับ
อืม
ตอนแรกที่เรานั่งเนี่ยไอ้ความอยากนั่งกิเลสมันเจือเข้าไปแล้วล่ะ
ทำไมฮะทำไม
จุดเริ่มต้นของเรานะครับอาจารย์
ทำไมจึงต้องอยากนั่งด้วยล่ะ เพราะอะไร
คือเพราะความเผลอสติเราไม่ได้ใส่ใจ
เผลอสตินี่ก็ไม่ใช่อยากเผลอก็เพราะว่าไม่รู้
ครับ
ค่ะ อยากอยากนั่งนี่เป็นเป็นโลภะ ถ้าเวลาเผลอแล้วนั่งเป็นโมหะ
ครับ
มันคนละตัวกันค่ะแต่นี้อาจารย์แบบไหนอ่ะ
อืม
อาจารย์เอแบบ
มีทั้งสองอย่างครับ
คะ
ทั้งเผลอแบบที่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องรู้ราว เผลอปุ๊บ
อ๋อทั้งเผลอด้วย
ครับ ทั้งอยากด้วยมันมันแล้วแต่
ทั้งอยากด้วย อ๋อ ค่ะก็ไม่เป็นไรเขาเกิดแล้วก็ผ่านไปตอนนี้เราก็มีสติในการใส่ใจใหม่ดูใหม่
จังหวะ ครับ
นะฮะ
ก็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 ถ้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราสงสัยว่า พอ พอเรานั่งแล้วเนี่ย โอเคพอเรารู้แล้วว่ามันเผลอไป ไม่สนใจละรู้ว่าเผลอ ก็จะดูอริยบทนั่งเนี่ยแหละว่ามันทุกข์แล้วก็จะเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะคอยดูแต่นี้ พอจากอริ
ไม่ไม่ต้องคิดไว้ว่าก่อนว่าจะต้องคอยดูคิดไว้ก่อนก็เป็นกิเลสเหมือนกัน
ครับ
ค่ะเป็นกิเลสเหมือนกันเป็นกิเลสประเภทหนึ่ง
ก็ก็มีคิดไว้ก่อนก็มี
คือคือคือเมื่อเราเราเราก็มีอยู่แล้วเวลานั้นเราก็ใส่ใจ
ครับ
ในอารมณ์ปัจจุบันนั้นแต่ไม่ใช่ต้องคิดเอาไว้ก่อนว่าจะต้องดู
ครับ
อ่าเขามีอยู่แล้วดูไปเลยไม่ต้องคิดไว้ว่าจะต้องดูอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้เกณฑ์อะไรเข้าไม่ได้
คือผม ครับ ครับ
ค่ะไม่มีการกะเกณฑ์ดูไปตามสภาพที่เขาเป็นอยู่
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเราบังคับบัญชาเขาไม่ได้
ค่ะเขาบังคับบัญชาเขาไม่ได้
สุดแท้แต่เขาจะแสดงอะไรให้เราดู
ค่ะแล้วแต่เขาจะแสดงแล้วแต่เขาจะเป็น
ครับ
เวลานี้กำลังจำเป็นต้องต้องมีรูปนั่งเขาก็มีรูปนั่งจำเป็นต้องมีรูปยืนรูปเดินเขาก็ไปมีรูปยืนรูปเดินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันแล้วแต่ความจำเป็น
ครับ
ว่าเราไปกะเกณฑ์เอาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไม่ถูกต้องไม่ควร
ครับ ครับ
อ่า
ทีนี้เราเราก็กังวลว่ากิเลสมันจะอาศัยเกิด
เขาเกิดไม่เป็นไรแต่เราแต่แต่ว่ารู้หรือเปล่าว่าเขาเกิดตรงนี้สำคัญกว่าถึงเขาเกิดก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ก็ก็ส่วนใหญ่จะตามรู้ บางทีก็รู้เหมือนรู้ไว้ก่อนว่า คืออย่างที่บอกว่าอาจารย์ว่าไม่แน่ใจอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสมมติว่ามันมันทุกข์หรือยังมันจะควรจะเปลี่ยน
อ๋อ เราคิดล่วงหน้าล่วงหน้าไว้ก่อน
อ่ะ บางทีมันก็มาก่อนไว้
อ่า
แต่ผมคิดอีกอย่างหนึ่งคือว่า แต่บางทีก็ปรับ คือใส่ใจปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดว่า ถ้าเกิดเราอย่างที่เราพูดอย่างเงี้ย มันเป็นบัญญัตินะอาจารย์
ค่ะ
คือทุกข์ที่เรารู้ว่าทุกข์เนี่ย และที่เราภาคเนี่ย เราก็ไปติดบัญญัติว่าเนี่ยนี่เขาเรียกว่าทุกข์นะ เป็นสัญญาด้วย
ใช่อะ
สัญญาจำไว้
ทุกเนี่ยทุกเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ทุกข์อยู่ที่รูปนะ
อยู่ที่รูปอยู่อยู่อยู่ขณะเมื่อไหร่
ขณะที่ที่รูปที่ที่รูปนั่งสมมติถ้าเกิดทุกข์
กำลังนั่งอยู่ใช่ไหม
กำลังนั่งอยู่
อาการของทุกข์มันคือยังไง
อาการของทุกข์ก็คือมีเวทนาปวดเมื่อย
เมื่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
อาการของทุกข์ก็คือแสดงออกมาคือเมื่อยปวดเมื่อยแต่ไอ้ที่นึกบอกนะกับทุกข์ที่เป็นน่ะเหมือนกันไหม
ครับ ครับ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นนึกเนี่ยไม่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เป็นบัญญัติใช่ไหมฮะแต่รู้สึกที่เป็นนั่นน่ะคือทุกข์
ใช่ครับ ครับ
เพราะงั้นอาจารย์เอ๊ต้องดูไอ้ใส่ใจที่เขาเป็นแต่บัญญัตินี่ไม่ต้องไม่ต้องไปบอก
ครับ ครับ
ว่าไอ้นี้รูปนั่งมันเป็นทุกข์หรือว่ารูปนอนเป็นทุกข์ไม่ต้องบอก
ครับ ครับ แรกๆก็มีบัญญัติพอหลังๆพอจับจุดได้ก็รู้สึกว่า
อยู่
ให้ทำความรู้สึกเฉยๆ
อ่ารู้สึกเฉยๆ
ไม่ต้องไปพาก
ฮ่า
เพิกเพิกบัญญัติไปซะไม่ต้องไปคิดว่าอันนี้มันคืออะไรไม่ต้องไปคิดในใจไม่ต้องไปพูดในใจ
ฮ่า ฮ่า
ก็ก็ได้แต่ทีนี้ก็มีปัญหาอีกก็มีปัญหาต่อว่า
ฮ่า อ่า
แล้วจากนั่งเนี่ยเราควรจะแก้ทุกข์ด้วยการยืนหรือเดินเป็นความลังเลของเรา
อ๋ออันนั้นก็แล้วแต่สิฮะ
หรือจะนอน
แก้ จะแก้อ๋อ
ส่วนใหญ่อยากจะนอน
ยืนแน่นอน <laughs> ยืนต้องมันต้องยืนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า
ครับคือ คือคือจากนั่งเนี่ยล้มตัวบางทีนั่งกับพื้นนะฮะนั่งกับพื้นห้อง
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะชอบนั่งกับพื้นห้อง
อ่า
แล้วแล้วคือเอ๊ะอยากจริงๆอะใจอยากจะล้มตัวลงนอน
อ๋อเหรอ
เพราะมันเมื่อยหลัง
อ๋อ
แต่บางทีคิดว่า
อยากอยากนอนให้สบายหรือว่าอยากจะ
อยากอยากนอนให้แก้ทุกข์นะฮะ
อ๋อแก้ทุกข์
แก้แก้ว่ามันเมื่อยหลัง
อืม
คิดว่ามันมันเหมือนอยากจะเอนหลังเพราะมันเมื่อย
ค่ะ
แต่บางทีก็คิดว่า อาจารย์บอกว่าถ้าไม่จำเป็นมันก็เป็นหนทางให้นิวรณ์มันเกิดนะ
อ๋อ
ไอ้ความง่วงเหงาหานอนเนี่ยมันจะพลานไปที่ว่ากลายเป็นว่าหลับแล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไร
ค่ะ อ๋อเลยไม่นอน
เราก็เลยไม่นอนก็เลยเดิน
ค่ะ
ก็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 คิดว่าก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยนะครับเวลาทุกข์เกิดที่ท่าใดท่าหนึ่งแล้วเนี่ยการที่จะเปลี่ยนไปอีกท่าหนึ่งเนี่ยมันมีทางเลือกตั้งสามท่านอกจากนั่งสมมติทุกข์เกิดจากนั่งแล้วนะ
อ่ะ อ่าเรา
ควรจะเลือกท่าไหนอย่างเงี้ย
อ๋อ มันอยู่ที่ว่า มันไอ้ความเมื่อยของเราเนี่ยเราจะแก้เมื่อยได้ ด้วยอิริยาบถไหน มันสำคัญอยู่ตรงนี้
ครับ
จะแก้เมื่อยได้ได้ด้วยอิริยาบถหนึ่งอิริยาบถใดก็ใช้อิริยาบถนั้น
ครับ
เช่นนั่งเมื่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ต้องแก้ทุกข์ด้วยอิริยาบถ ยืน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
คือหรือนอนแต่ว่าควรจะแก้ด้วยอิริยาบถไหนถึงจะแก้ทุกข์ได้อันนี้แล้วแต่
ครับ
แล้วแล้วแต่จะเป็นไปเอง
ครับ
บางทีมันก็จำเป็นต้องเอนต้องนอนก็ได้นะฮะแต่ไม่ใช่นอนเพราะหลับแต่นอนเพราะมันเป็นทุกข์ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เอนได้
ครับ
ฮะแต่เพียงแต่เอนเราไม่ใช่หลับไป แก้ทุกข์หายมันมันหายเมื่อยปวดแล้วไอ้ปวดเมื่อยอันใหม่มันก็มาแทนอีก
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ในอิริยาบถทั้งสี่แต่หมายถึงถ้าเรามีอารมณ์ปัจจุบันกับอิริยาบถเสมอๆแล้วไอ้จิตใจที่ถลายไปไหนตัวไหนมันก็น้อยลง
ครับ
ท่านถึงให้ใช้ปัจจุบันเสมอให้อยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ
ครับ
เพราะว่าขณะที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยกิเลสไม่เกิดเกิดไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ประเด็นคือว่า ส่วนใหญ่เนี่ยรูปรูปรูปหลักรูปใหญ่เนี่ยยืนเดินนั่งนอนไม่เป็น
อ่ารูปใหญ่มันมันสะดวกอ่ะ
จะ จะมาเป็นอริยบทย่อย
ค่ะอิริยาบถย่อยมันก็เกิดเวลาจำเป็น
อย่างเช่นเมื่อยมือ ครับปวดหัวไหล่ขยับหัวไหล่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ก็รู้รู้ทันอย่างสมมุติว่าเกาอย่างรู้ว่าคันเนี่ย
ค่ะ
กำหนดรู้ว่าคันรู้พอพอมาเกาเนี่ยปกติถ้าเราไม่ได้กำหนดเนี่ยเวลาเราเกาเรารู้สึกมัน
อ๋อ อ๋อ
รู้สึกมันมันมันมีความสุขในการเกาแต่พอเรากำหนดรู้แล้วรู้สึกว่ามันมันมันมีอารมณ์ที่มันไม่มันเฉยเฉยมันไม่รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเราเราเราเกาเราคันแล้วเราก็เกาก็แค่นั้นก็จบ
ค่ะ เกาก็เป็นรูปนี่
ครับก็ก็พิจารณาได้อย่างนั้น
ค่ะ มันเป็นอิริยาบถย่อยไม่ไม่เราอยู่รู้อยู่แค่นั้นไม่ต้องเป็นรูปอะไรก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็เลย
ก็ก็ส่วนมากอาจารย์เอก็ใช้อิริยาบถเป็นหลักดีเนี่ย
ก็ก็
เป็นหลักเลยไม่ได้ดูจิตหรอกเนาะ
มี มี มีทั้งมีทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าพยายามมาให้อยู่กับปัจจุบันอย่างที่อาจารย์ว่า
อ่าปัจจุบันรูปนะ
ครับปัจจุบันกับรูป
นามมันปัจจุบันยากมันไม่ทันเขาหรอก
ครับ แต่ทีนี้ว่าเวลามันฟุ้งเวลาอะไรเนี่ยถามมันมีไหมมันมี แต่กลางวันเนี่ยในเนื่องจากว่าเรามาอยู่กับที่รูปซะมาก
อ่า
มันก็เลยฟุ้งน้อย
อ่า
แต่ถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยเนื่องจากเวลาเราหลับหรือว่าเวลาเราก่อนหลับเนี่ย
ฟุ้ง
สติมันจะมันจะอ่อนลงพอสติอ่อนลงฟุ้งมันจะเข้ามามาก
อ๋อ อ๋อ
รูปเลยจับไม่อยู่ จนกระทั่งเราหลับไปเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราหลับ
อ๋อ ค่ะค่ะก็ไม่เป็นไร
แต่ตอนตอนจะตื่นเนี่ยรู้
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือน
รู้ก่อนจะตื่น
ฮะ
อืม
คือคือกำหนดไว้ในใจว่าว่าเราจะตื่น ก็ก็รู้อยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ชัด
เหรอฮะ อ๋อ
ทุกอย่างก็จะมัวมัว
ค่ะไอ้ก็ใช้ได้นี่นะ
แล้วที่สำ อะไรนะครับ
รู้สึกว่าใช้ได้ใช้อิริยาบถเนี่ยเป็นหลักอ่ะอาจารย์เอมันสะดวกกว่า
ครับ ก็ ก็ก็ก็พอดีกว่าครั้งที่ผ่านที่ครั้งแรกที่เคยเคยมาทำแต่แต่
อ่าดีดีกว่าครั้งก่อน รู้ทุกข์ได้มาก
ฮะแต่ก็ก็นี่ก็คือมาเรียนถามข้อสงสัยก็ได้ความกระจ่างนะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ค่ะดีค่ะสำรวมนี่ก็ใช้ได้นี่นะฮะ ค่ะ ดีค่ะนิมนต์ค่ะท่านค่ะ ค่ะท่านมหาเพลินใจ ค่ะสะดวกไหมคะท่าน
เจริญพรกับอาจารย์อาตมาว่าก็พอเป็นไปได้เจริญพร
ค่ะ
พอเป็นไปได้เจริญพร
พอเป็นไปได้เหรออ๋อดีกว่าครั้งก่อน
อาตมาคิดว่าคงดีกว่าแหละ
ๆเหรอฮะอืม
<laughs> คือเป็นอย่างนี้
อ่ามันมันตัดไปได้หลายอย่าง ตัดไอ้ความกังวลความกลัวใช่ไหมฮะ
เจริญพร เจริญพร
กลัวว่าจะอย่างนั้นกลัวว่าจะอย่างนี้กลัวจะไม่ได้ยินเสียงระฆัง นะและอะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่ ที่รู้ ทำความรู้สึกเอาไว้ไม่ควรไม่ถูกอ่ะ
เจริญพร
แต่นี้ก็อันพวกนั้นก็ลบไปมันก็จะสะดวกขึ้นคืออยู่เฉยๆได้
เจริญพร
อยู่เฉยๆได้ไม่ต้องกังวลที่กลัวนะเพราะกังวลนะกังวลไปซะทั่วไปหมด ค่ะ
คือคือที่สังเกตดูนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลยจริงพอ
ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เช่นอะไร
คือจะดูจะใส่ใจอะไรให้มันมากกว่าปกตินี่ไม่ได้ ก็ต้องดูไปตามธรรมชาติปกติแหละ
มาก อ้าว
แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นยังไง
ค่ะถูก
ใช่พอ
อย่างนั้นสิจะดูให้มากได้ยังไงล่ะก็เท่าที่มีเป็นอยู่อะ
ใช่พอ
รูปนั่งมีเสมอไหม
มีมีสิ
หรือรูปอะไรมีเสมอเสมอที่มีอยู่เป็นประจำอะคือรูปอะไรอะ
ก็รูปนั่งแหละใช่พอส่วนใหญ่นะ
อ่ารูปนั่งนี่มีมากกว่าอย่างอื่นใช่ไหมและใส่ใจรูปนั่งได้ไหมฮะ
ใช่พอ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างใช่พอ
ไม่ได้ไม่ได้นะเข้าไปไหน
เข้าไปกับเรื่องราวอยู่
อ๋อไปกับเรื่องราวแล้วทำยังไง
แต่มาก็คือเวลาเรากลับมารู้น่ะเขาก็ไม่ไปแล้วเขากลับมา
อ๋อนั่นน่ะสิฮะ
ใช่พอ
เรากลับมารู้เขาก็ไม่ไปแล้ว
ใช่พอ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรามี
แต่เดี๋ยวเขาก็เข้าไปอีกได้นะ
อ่าไปได้ไปได้ แต่เราขัดเคืองหรือเปล่ารำคาญหรือเปล่า
ช่วงไม่คือไม่รังคาแล้ว
อ่าอย่างนั้นนะคะยังใช้ได้เขาก็มามาไปไปของเขาอยู่ใช่ไหมฮะแต่เขาไปนะมากกว่า
ใช่พอ ใช่พอ ใช่พอใช่
ข้อสำคัญคือเราหงุดหงิดไอ้ตอนเขาไป นี่ใช่ไหมฮะถ้าตอนเขาอยู่เราก็พอใจมันก็มีพอใจไม่พอใจเกิดอยู่
ใช่พอ รู้สึกว่าครั้งนี้ไม่หงุดหงิดนะ
อืมค่ะ
ตอนนี้นะเข้าไปก็ไปนะ
อ่าเข้าไปเขาก็ไป
แต่พอเรารู้แล้วเขาเรารู้ว่าเขาก็หยุดแค่นั้นเอง
คือวางใจได้ ค่ะค่ะอย่างนั้นนะคะเขาเป็นอย่างนั้นเอง
นี่แหละ ใช่พอ
พอรู้เขาก็หยุดแหละแต่ถ้าไม่รู้เขาก็ไป
ใช่พอ
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าเวลาทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเวลาฉันข้าวเวลานี้นะเขาจะไวมากครับจะไว
ค่ะ อ๋อเหรอ
แล้วก็ดูอะไรไม่ค่อยได้นะ
ก็ก็ ค่ะ
ขณะว่าเราจะพยายามใส่ใจแล้วนะแต่
ค่ะ
ก็อยู่ไม่อยู่ มันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ไหวเขาจะไวจะอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
มีใจมุ่งไปที่รสชาติของอาหารนะ
อืมยังเป็นยังมีอยู่
รู้สึก มีใจพอ
อ๋อฮะแล้วแล้วขัด
มันก็เลยทำให้ไวทำให้ไวอย่างนี้นะ
อ่า
ทำให้เราทำอะไรต่างๆไวนะ
อ่า
จะเคี้ยวจะจับจะหยิบอะไรก็เลยไวตามไปด้วย
อ่าแล้วหงุดหงิดไหมเขาเป็นอย่างเงี้ย
ไม่หงุดหงิดใจพอ
อ๋อไม่หงุดหงิด
ไม่หงุดหงิด
ข้อสำคัญคือเขาเป็นอย่างนี้แล้วหงุดหงิดหรือเปล่า
ไม่หงุดหงิดใจพอ
ถ้าหงุดหงิดเชื่อว่าไม่ถูกต้อง
อืมใช่
นะคะแต่รู้ว่าเขาไวเนี่ยเสียหายหรือเปล่า
คือถ้ารู้คงไม่เสียหายใช่พอ
เขาไม่เสียหาย
ใช่พอแต่ช้าได้ตอนแรกๆนะที่กำลังลงมือนะแต่พอไปสักพักแล้วจะไวเนี่ย
เพราะ
แล้วก็จะกลับมารู้ได้นิดนึงนิดนึงแล้วเขาจะไปส่วนใหญ่
ค่ะ แล้วก็จะไวใหม่
ใช่พอ
อ๋อฮะฮะก็ค่อยๆฮะค่อยๆเขา
ใช่
รู้ว่าเขาไวแล้วก็หยุดไวเสียใช่ไหมฮะหยุดได้ไหมหรือไม่ได้เลย
ใช่พอ ก็มาบางทีนี่ไม่ได้เลยนะ
เหรอฮะอ๋อ
บางทีไม่ได้เลยใช่พอ
จนตลอดจนจบเรื่องเลย
จบ คือเขาจะไปแล้วกลับมานิดนึงเนี่ยแล้วก็ไปอีกบางทีเรื่องเก่าแหละไม่รู้เขาชอบอะไรยังไงเขาก็ไปเรื่องนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กลับมาได้นิดเดียวแค่นั้นแหละใช่ไหม
แล้วก็ไปใหม่
ใช่พอใช่ใช่
ค่ะเอาเถอะยังกลับมาได้บ้าง
ใช่พอ
แม้แต่เล็กน้อยก็ยังดี ดีกว่าไม่กลับเลยไปตลอดเลย อย่างนี้ก็เบรกไม่อยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หัดอย่างนี้บ่อยๆอีกหน่อยเขาก็คุ้นเคย
ใช่ครับ
ที่ที่กลับมาได้เนี่ยมาอยู่กับปัจจุบันนะฮะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันน้ำก็ได้ปัจจุบันรูปก็ได้ท่านไม่มีปัญหาหรอก
ใช่ครับ
แต่ว่า จะไม่ไอ้รังเกียจไอ้ความเป็นไปของเขานั่นนะไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ถ้ายิ่งรังเกียจก็ยิ่งผิด เขาไปบ่อยและกลับได้บ่อยอย่างนี้สะดวกกว่า
ใช่ครับ
นะฮะเพราะเขาคุ้นเคย เขาคุ้นเคยอารมณ์แบบนั้น เราก็พยายามช่วยเขากลับมาตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ค่ะไปเอียบส่วนมากใช้อิริยาบถนั่งไม่ค่อยเดิน
เยี่ยมนะ เดินก็มีบ้างคือมันที่กุฏิเดินน้ำไม่ค่อยได้ใช่ไหม คือมันเดินได้ช่วงระยะสั้นๆ
ค่ะ
เพราะอีกด้านหนึ่งแดดจะส่องแล้วก็ร้อน
อ๋อ
ต้องเฉพาะค่ำๆแหละถึงจะเดินได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเดินสั้นๆเดินกลับไปกลับมามันจะมึนหัวเวียนหัวใช่ไหม
อ๋อ อืม
เพราะระยะมันสั้นใช่ไหม
ระยะมันสั้น ถ้าบินทำไมไม่เลือกเอาไปสิบสี่ล่ะ
เบอร์สี่มีมีคนอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อมีเหรอ
ใช่ไหม
อ๋อ
เบอร์นี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็เปลี่ยนเป็นนั่งบ้างบางทีก็นอนบ้างนะ
อ่า อ่า อ่า
พอมันก็ปวดหลังใช่ไหม
ค่ะอืม
แต่ก็ธรรมดาก็อย่าทำอะไรช้านะแต่เวลาฉันเนี่ยจะไวที่สุดเลย
อืม อ่าหิวไหมเป็นกับหิวหรือเปล่า
<laughs> หิวไม่หิวเขาจะไวหมด
เหรอฮะ
รู้สึกว่าตัณหาในรถมีกำลังมากใช่ไหม
เขาเคยชิน
ใช่ครับ
เคยชินที่ทาฉันไวๆอ่ะ
อืมใช่ครับ
เคยชินเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วย
คงจะเป็นใช่
เขาเคยชินก็ค่อยหัดเขาอ่ะ
ใช่ครับ
พอรู้ว่าไวก็ก็ช้าลงเสีย
ใช่ครับ
รู้ว่าไวก็ช้าลง
อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ย เขาก็มีป้ายบอกไปใช่ไหมว่าประชุมธรรมเก้านาฬิกานะ
ค่ะ
อาตมาก็กว่าจะล้างปิ่นโตเสร็จเมื่อก่อนเขาจะไม่ตีระฆังเวลาประชุมธรรมเนี่ย ก็เลยต้องเอานาฬิกาเข้ากรรมฐานด้วย
อืม อ๋อ
แต่อาตมาจะใส่ไว้ในย่ามปกติก็จะไม่ดูหรอกแต่เวลาประชุมธรรมก็ต้องออกมาดูว่าถึงเวลาหรือยังนะ
ค่ะ
ทีนี้เช้าเมื่อเช้าก็รู้สึกว่ากว่าจะล้างปิ่นโตเสร็จนะมันก็แปดโมงกว่านะห้าสิบห้าแล้วนี่เหลือห้านาทีจะเก้าเก้าโมง
อ๋อ เหรอ
คิดว่าถ้าเราจะทำให้ทันเวลามันต้องรีบมาก
อ๋อ
อาตมาก็เลยไม่ไม่รีบแหละทำไปตามปกตินั่นแหละ
อ๋อ
อืมผมก็เลยก็เลยมาช้า
คราวนี้ไม่รีบ อืมไม่เป็นไรนี่ฮะ
<laughs> ใช่ป่ะ
ช้าไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นไร
ใช่ป่ะ
ก็ยังว่า เราจะได้ศึกษาว่าไอ้จิตใจที่รีบกับจิตใจที่ไม่รีบ
ใช่ป่ะ
ไอ้รูปที่ที่เร็วเนี่ยเพราะจิตใจนะฮะ
ใช่ป่ะ
รูปไม่ได้เป็นเองจิตใจนั่นแหละเป็นและทำให้รูปเนี่ยเร็ว
อืมใช่ป่ะ
ฮะเพราะงั้นจิตใจที่รีบกับจิตใจที่ไม่รีบ เราศึกษาได้ทุกเรื่องนะท่านคะ
ใช่ป่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆปรับปรับตัวเขาแล้วจะค่อยสะดวกขึ้น
ใช่ป่ะ
อันนี้ก็สะดวกขึ้นพอสมควรนะฮะ
ใช่ป่ะ
คือไม่มีไอ้กลัวไอ้โน่นกลัวไอ้นี่ไปซะหมดน่ะ
ใช่
คือต้องเราต้องตัดปัจจัยอ่ะปัจจัยอะไรที่เป็นเหตุให้กิเลสเกิดเราต้องตัดปัจจัยอย่างนั้นเตีย
ใช่ป่ะ
ค่ะเขาเขาเกิดตามปัจจัยของเขากิเลสก็เกิดตามปัจจัยของกิเลสปัญญาก็เกิดตามปัจจัยของปัญญา
ใช่ป่ะ
เพราะงั้นปัญญาก็ต้องเจ้าของก็ต้องรู้จักว่าปัจจัยของกิเลสคืออย่างไรปัญญาปัจจัยของปัญญาคืออย่างไร เราจะได้ศึกษาเขาได้สะดวก
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะรู้สึกว่า ค่อยเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจมากเหมือนกัน เช่นแค่
เป็นคนขยันที่สุดเลยนะแต่รู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจถ้าขยันกว่านี้ร่างกายคงทนไม่ไหว
<laughs> เวลา <laughs> คือตอนมาเข้ากรรมฐานเนี่ย
ฮะ
เช่นแม้แต่กวาดกุฏิอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่อยากจะกวาดนะ ถ้าไม่รู้สึกว่าจำเป็นไม่ไม่ทำเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวท่านคะ
ใช่ครับ
จิตใจเฉยได้ก็ได้นะ
อืมใช่ครับ
คือไม่เดือดร้อนกับอารมณ์นั้นก็ได้เป็นเหตุให้ไม่ทำ
ใช่ครับ อืม
หรือเป็นเพราะเบื่อก็ได้
ใช่ครับ
ค่ะ มันเป็นเพราะอะไรต้องศึกษาเขาก่อน
แต่นี่เขาเขาแบบเฉยไม่ได้ แต่รู้ว่าเขาไม่ชอบไม่อยากจะทำ <laughs> แต่มันมันต้องทำเขาไม่อยากจะทำ
รู้ว่าไม่ชอบไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบที่ต้องมากวาดกุฏิอย่างนี้นะ
และอะไรแล้วชอบที่มันเลอะเทอะหรือเปล่า
<laughs> นี่แล้วเธอก็ไม่ชอบอีก
อ้าว มันก็คงไม่ถึงกับเลอะเทอะหรอกนอกจากจะมีบ้างนิดๆมีฝุ่นบ้างค่ะ
<laughs> ใช่พอ คือมันจะมีฝุ่นอย่างนี้นะ ใช่
บางทีเขาเป็นเพราะเขาเบื่อก็ได้
อืมใช่ครับ
หรือเป็นเพราะเขาอุเบกขาได้ก็ได้ท่าน
อืมใช่ครับ
คือเขาไม่เดือดร้อนกับอารมณ์นั้นนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ถึงกับมาทำให้ร่างกายนี้เป็นทุกข์มาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็เฉยได้เหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ทำ
อืม
แต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆเขาก็ต้องทำ
ต้องทำ
อ่าต้องทำนั่นแหละถึงความจำเป็นดี
<laughs> ใช่ครับ
ดีกว่าทำไปซะเรื่อยๆ
อืม
ถึงเวลานี้อ่ะถึงเวลาตื่นมาต้องทำกวาดพื้นเช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
คือทำตามที่เคยชินอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง
อืม
ค่ะทำเพราะความจำเป็นนั่นแหละถูกต้องกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนเวลาตื่นนอนก็ ก็พอพอรู้เหตุอยู่เจริญพร
อ๋อ
แต่เขาจะช้านะ
ค่ะ
ตื่นแล้วยังไม่ไปล้างหน้าแปรงฟันหรอก
อ่าค่ะ
มันยังอยู่ต่อได้
อ่า
ยังยังนอนอยู่บนเตียงแหละ ยังไม่ลุกนะเราคิดว่าเอ๊ะเขายังอยู่ได้นะ
ค่ะ อ่า อ่า
แต่บางทีจะรู้สึกว่าเมื่อย มันจะมีทุกข์เมื่อยเพราะมันนอนมานานแล้วมันนานเมื่อยเมื่อยแล้วบางทีก็ลุกขึ้นมานั่งนะนั่งบนเตียง
อ่า อ๋อ
ลุกขึ้นมานั่งสักพักเนี่ย
ค่ะ
แล้วล้มตัวลงนอนต่อ
อ๋อ
<laughs> บางทีก็ไม่หลับหรอก แต่ก็ก็นอนไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ อ๋อ
พอไม่ไหวจริงๆก็ต้องลุก พอลุกขึ้นมาก็ยังไม่
ค่ะ